อย่าพลาด realme GT8 Pro มีนวัตกรรมกล้องที่เปลี่ยนเกมเล่นแล้ววันนี้ ใครกำลังรอคอย realme GT8 series ที่จะเปิดตัวในประเทศจีนสัปดาห์หน้า นี่คือข่าวที่จะทำให้คุณตื่นเต้น realme ไม่ได้แค่เผยความร่วมมือกับ Ricoh ในด้านกล้องเท่านั้น แต่ยังนำเสนอนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกสมาร์ทโฟน โมดูลกล้องแบบถอดเปลี่ยนได้ แต่คุณคิดว่ามันจะง่ายเหมือนการเปลี่ยนสกินโทรศัพท์หรือไม่ ไม่เลย นี่คือส่วนที่สุดยอด โมดูลนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งดีไซน์ของส่วนครอบกล้อง Camera Housing ได้ด้วยตัวเองด้วยกลไกการยึดด้วยสกรูถอด2ตัวและระบบแม่เหล็กที่ช่วยให้การถอดสาย ทำได้อย่างราบรื่นเพียงแค่ประกบโมดูลและขันสกรูเพื่อล็อกให้แน่นหนาง่าย และสะดวกมากๆใช่ไหม แต่นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น realme ได้เปิดเผยว่าจะมีโมดูลให้เลือก 3 สไตล์ได้แก่ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกลม และสไตล์หุ่นยนต์ แต่ละแบบมาพร้อมกับวัสดุและสีสันที่แตกต่างกันออกไปทำให้คุณสามารถปรับให้เหมาะกับสไตล์ของคุณได้อย่างเต็มที่แต่คุณคิดว่าแค่นี้ก็พอหรือ ไม่เลย ประเด็นที่น่าสนใจคือแนวทางการออกแบบโมดูลนี้จะเปิดให้ผู้ผลิตรายอื่น Third Party สามารถผลิตอุปกรณ์เสริมเข้ามาในระบบนิเวศนี้ได้หรือไม่ และนี่จะส่งผลดีต่อการซ่อมแซม Repairability ในอนาคตอย่างไร คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ และนี่คือส่วนที่ทำให้ realme GT8 Pro ต่างจากคู่แข่ง ฝาหลังที่ใช้วัสดุใหม่ เป็นหนังรีไซเคิลที่ให้สัมผัสคล้ายกระดาษ Paper Like Recycle Leather BACK ซึ่งไม่เพียงแต่ทนทานต่อการสึกหรอ และการกัดกร่อน แต่ยังมีความบางเพียง 0.02 มิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้มือถือดูทันสมัย และสวยงามมากขึ้น นี่คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยี และศิลปะ แต่คุณคิดว่าฟีเจอร์เหล่านี้จะถูกนำมาใช้กับรุ่นที่วางจำหน่ายทั่วโลกด้วยหรือไม่ คุณคาดหวังอย่างไร และคุณคิดว่านวัตกรรมกล้องแบบถอดเปลี่ยนนี้จะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนไปได้อย่างไร มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ